นี่ครับโหนานๆได้ถ่ายทีนะ เมื่อกี้ยิงชะโดนะครับผม ก็ติดอยู่ยังไม่ได้ลงไปเอา ยาง 11 มิล2เส้นนะครับผม เดี๋ยวขอลงไปเอาปลาครับไม่รู้จะอยู่เปล่า แต่เมื่อกี้ยังดิ้นอยู่นี่แน่นแน่นตึกเลย โอเคเดี๋ยวถ่ายดูให้ดูอีกทีนะครับ ติดอ่างมาแล้วกู ครับต่อครับโอ้โหเหนื่อย เหนื่อยครับหมายหูรกมาก นึกว่าตอนยิงนึกว่า3 โล โอ้ โคตรยักษ์เลยครับ น่าจะ6 โลได้ตัวเนี้ย5-6 โลมีแน่นอน นะอ้วนตุ๊บเลย ตอนยิงผมเห็นตัวนิดเดียวเอง นะครับแล้วเข้าตรงไหนผมยังไม่รู้เลย โอ้โหนี่เข้าท้องนิดเดียวเอง เข้าท้องนะครับเข้าตรงนี้นะ ทะลุตรงนี้นะครับ โอ้ยเชือกพัน นี่ทะลุตรงนี้ โอ้โหไม่คิดว่าจะเข้านะยาง11 มิล2เส้น นะครับฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม